สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์ที่ 8 หน่วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 คุณครูปูก็มีแบบฝึกทักษะบูรณาการ ให้เด็กๆทำ2เล่มนะคะ มาดูเล่มที่ 1 ค่ะ ฝึกลีลามือ ดูหน้าที่ 2 นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประและระบายสีรูปภาพ ให้เด็กๆดูสังเกตภาพนะคะ แล้วให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประเพื่อเป็นการฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมือของเด็กๆให้แข็งแรงค่ะ มาดูหน้าที่ 3 และที่ 4 นะคะ ก็ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประและก็ระบายสีเหมือนเดิมค่ะ หน้า 5 และหน้า 6 ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประและระบายสีเหมือนเดิมค่ะ เล่มที่ 2 นะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ให้เด็กๆเติมตัวเลขเพื่อสร้างเกมบันไดงูที่สมบูรณ์ค่ะ จุดเริ่มต้นจะอยู่ข้างล่างนะคะ เด็กๆที่มีเด็กผู้หญิงเดินขึ้นไปมันจะมีเลข 0 ให้นักเรียนเติมตัวเลขที่ขาดหายไปจนถึงจุดสิ้นสุดค่ะ หน้าที่ 3 โยงเส้นจับคู่จำนวนและตัวเลขที่มีค่าเท่ากัน โดยนับรูปภาพและลากไปหาจำนวนที่นับได้ หน้าที่ 4 เขียนตัวเลขลงในช่องว่างตามจำนวนที่นับได้ หน้าที่ 5 ทบทวนการบวก เขียนตัวเลขแทนจำนวนและทบทวนการบวกจำนวนตามตัวอย่างข้างล่างนะคะ หน้าที่ 6 ทบทวนการบวก ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ โจทย์และผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กัน และสุดท้ายนี้เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ